ครับลำคุณณัฐพงศ์เสกาบึงการนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบบินกันดูครับนี่รีโมทลูกค้านะครับ อย่างที่บอกนะเสียบแบตรอไจโรเซตตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ไฟดวงล่างสุดหยุดกระพริบนะก็แสดงว่า พร้อมสำหรับขึ้นนะครับเรา arm สวิตช์นี้ arm นะครับถ้ายังไม่ arm คันเร่งไม่ทำงาน ผม arm ปุ๊บ คันเร่งมาแล้วครับ ลงจอดเสร็จแล้ว disarm นะครับ คันเร่งก็จะไม่ทำงานแล้วครับ โอเค ครับมาอธิบายการใช้งานลำกันนะครับ ตัวลำนะครับถ้าด้านหน้าไม่ได้วางกล้องหรืออะไรกล้องบันทึกนะครับ ก็แนะนำให้วางแบตอย่างนี้นะครับมันจะไปข้างหน้านิดนึงเนี่ยประมาณแนวนี้เลย แนวที่มันเว้าออกมาเนี่ยให้แบต ถึงแนวนี้เลยนะครับ ลำมันจะได้ CG ที่สุดเวลาบิน นะฮะแต่ถ้าเกิดมีกล้องเราก็ถอยแบตมาข้างหลังนะครับ การใส่ถอดใบนะครับสังเกตใบพัดมันจะมีเกลียวทวนกับเกลียวตามนะครับจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับอันนี้ดำแล้วก็อันนี้ดำนะครับ ส่วนอันนี้สีเงินอันนี้สีเงินนะครับ ก็ไอ้สีเงินเนี่ยนะครับใบพัดขณะบินมันจะหมุนไปอย่างนี้ถ้าเกิดเราจะถอดใบเปลี่ยนใบนะครับ สีเงินก็ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับในขณะที่สีดำเนี่ย ให้หมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อถอดนะครับถ้าล็อกให้แน่นก็ตรงกันข้ามนะฮะ รัดแบตรัดแบบนี้นะครับสายรัดแบตอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดลำให้ดูนะครับแล้วให้ดูสังเกตไฟ ก่อนเราเปิดรีโมทนะครับคันเร่งไว้ล่างสวิตช์ทุกตัวอยู่บนสุดตัวหมุนอยู่ซ้ายสุดนะครับเปิดรีโมท นะมันยังไม่เห็น2บรรทัดล่างนะครับเพราะว่า มันยังไม่ได้เสียบแบตลำพอเสียบปุ๊บ2บรรทัดล่างจะมาก็แสดงว่าค่าของลำมันถูกส่งมาแล้วมันลิงก์กันนะครับเดี๋ยวผมลองเสียบแบตให้ดูนะครับผมเสียบแบตลำให้ดูไฟด้วย นี่ครับสังเกตไฟ เสียบปุ๊บรอ gyro set ตัวสักประมาณ 3-5 วินาทีนะครับจนไฟดวงล่างติดค้างก็คือ gyro set ตัวเสร็จแล้วดวงล่างสุดเนี่ยจะบอกแบตนะครับสองฝั่งเลย อันนี้คือลองบินไปสักพักแล้วมันก็เลยจะเป็นสีเหลืองนะครับถ้าชาร์จใหม่ๆจะเป็นเขียวนะครับ ถ้าแดงนะครับแล้วแบตหมดเนี่ย buzzer ตัวนี้ก็จะร้องปิ๊บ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 เตือนให้เอาลงนะครับก็รีบเอาลงนะครับ อย่าฝืนบินต่อไม่งั้นดีแบตจะเสียนะฮะ ดวงบนสุด2ฝั่งมันจะแสดง stick นะครับ stick คันนี้ ถ้าผมยกซ้ายซ้ายกระพริบยกขวาขวากระพริบดันหน้า2ดวงกระพริบ โอเค ถ้าผม arm นะครับ arm ปุ๊บไฟ2ดวงกลาง2ฝั่งจะกลายเป็นสีแดงนะครับให้เห็นว่าเป็นไฟท้ายนะครับก็คือ arm และอันตรายนะ ยกคันเร่งปุ๊บใบพัดมันก็ทำงานเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ทำงานได้เลยหรือเราเปิด Air Mode ถึงคันเร่งอยู่ล่างใบพัดก็จะหมุนตลอด นะครับ Disarm ก็คือเขียวเขียวปุ๊บคันเร่งไม่ทำงาน นะครับขณะบินก็คือต้องอยู่ที่แดงคือ arm อยู่ตลอดนะครับ มาดู การใช้งานฟังก์ชันรีโมทกันนะครับ อันนี้คือ arm นะครับสับลงล่างคือ arm บนคือ disarm นะครับ C คือ flight mode ครับบนคือบินด้วยตานะครับ angle นะครับกลางตีลังกาได้นะครับบินด้วยตาเหมือนกันล่างจะเป็น acro บินแว่นนะครับล่าง acro บินแว่นแต่ถ้าฝึกหัดบินแว่นเนี่ยให้เอาอันนี้ลงล่างแล้วก็เอา B ลงล่างสุดด้วยเป็น acro trainer ครับคือลง2อันนะครับเป็น acro trainer โอเคถ้าบินดูลำด้วยตาก็อันนี้อยู่บนนะครับ เก่งสักพักหนึ่งก็อยากตีลังกาก็มากลางนะครับโอเคอันนี้คือ Air Mode ครับเมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับพอเปิด Air Mode ปุ๊บใบพัดจะมีรอบตลอดเวลาบินมันจะรู้สึกร่อนๆมากกว่าปกตินะครับก็ลองเล่นดูได้ครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าหมุนมากลางเนี่ยจังหวะแรกจะเป็น OSD นะครับถ้าหมุนไปขวาสุดจะเป็นบีบค้นหาลำอย่างนี้ครับ มันจะร้องเวลาลำตกเข้าพงหญ้าหาไม่เจอครับก็หมุนมาได้นะครับเพื่อจะค้นหา สุดท้ายตัวนี้นะครับมี2อันก็คือปิดไฟ LED ถ้าผมหมุนมาตำแหน่งกลาง นะไฟ LED ท้ายจะปิดครับแล้วถ้าหมุนไปขวาสุดเนี่ยจะเป็นเปิดโหมดพลิกลำนะครับสำหรับเวลาเราบินอยู่แล้วลำมันตกแล้วมันหงายอยู่นะครับเราต้องการพลิกกลับมานะครับให้มอเตอร์ทำงาน2ตัวและดีดลำกลับมาได้นะครับวิธีการครับ อย่างนี้นะครับผมให้ดูที่รีโมท สมมุติลำบินอยู่อย่างนี้นะครับ arm แล้วบินอยู่ใช่ไหมครับ แล้ว มันตกคว่ำอย่างนี้นะครับ เราก็ disarm ครับ disarm disarm แล้วหมุน ตัวนี้ นะครับหมุนไปขวาสุดปุ๊บมันจะเข้าโหมดพลิกลำแล้วก็ arm ครับ arm ปุ๊บแล้วเราโยก stick ด้านขวานะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งมอเตอร์มันจะทำงานแค่2ตัวครับ เห็นไหมครับ ถ้าหน้าก็2ตัวหน้าถ้าหลังก็2ตัวหลังนะครับ ถ้าเราดูในแว่นเนี่ยมันจะบอกทิศอยู่นะครับทางมุม ซ้ายบนเนี่ยมันจะมีลูกศรบอกอยู่ให้โยกตามลูกศรนะครับมันก็จะเป็นคือมันจะ detect มุมเอียงครับและโยกเพื่อให้ดีดกลับมาง่ายที่สุดนะครับ นะฮะก็พอกลับมาปุ๊บเราก็ disarm นะครับแล้วก็ปิดโหมดพลิกลำโดยการหมุนไอ้ตัวนี้กลับไปซ้ายสุดนะครับแล้วก็ arm บินต่อได้เลยนะฮะก็มีประมาณนี้เมื่อกี้นะครับพอเสียบแบตจะเห็นว่ามี2บรรทัดล่างขึ้นมา บรรทัดกลางจะบอกแบตของลำนะครับตอนนี้16โวลต์กว่านะครับอันบนคือแบตของรีโมทนะครับตัวล่างนี่คือความแรงของสัญญาณนะครับก็บินไปไกลขึ้นเรื่อยๆค่ามันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับให้ดูจากแว่นก็ได้นะครับ RSI จะมีอยู่ที่มุมซ้ายมุมขวาบนครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ 100% ส่วนใหญ่จะประมาณ 99 ครับแล้วก็ลดลงเรื่อยๆนะครับลดลงเรื่อยๆ ถ้าเหลือสัก 40เดี๋ยวต้องระวังแล้วครับ30ก็ใกล้หลุดนะครับ อย่าให้ต่ำกว่านั้นนะฮะ ในแว่นนะครับดูในแว่น โอเคลำเซตไว้ให้ที่โมเดลนี้นะครับตั้งชื่อไว้โมเดลที่1 XL5 FPV นะครับ ก่อนบินเช็ค trim นะครับทั้ง 4 ตัวว่ามันอยู่ตรงกลางนะครับ โดยดูจากแถบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้และก็ตัวนี้ ต้องอยู่กลางนะครับ ถ้าไม่กลางปุ๊บเนี่ยลำมันจะมีอาการไหลนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนบินมือเราจะไปเผลอโดนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนจะขึ้นบินเช็คก่อนครับว่ามันอยู่กลางนะครับ มันจะดังตีดยาวครับ ถ้าเราโยกไปเนี่ยมันจะติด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 แล้วถึงกลางปุ๊บมันจะตีดยาวนะครับ อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู นะตีดยาว เนี่ย อันนี้คือมันเลยไปแล้ว ตีดยาวเมื่อไหร่ก็คือกลับมากลางนะครับ เช็คก่อนจะบินนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดู ภาพในแว่นนิดหนึ่งครับ การใช้แว่นนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้คือช่องชาร์จ USB นะครับ จะมีสาย USB ให้นะครับ ก็เสียบเหมือนชาร์จมือถือครับนะเป็นไมโคร USB อันนี้ปุ่ม power นะครับ กดค้างเพื่อ on นะครับ แล้วก็กดค้างยาวเพื่อ off เหมือนกัน อันนี้ปุ่ม search นะครับ กดปล่อยทีเดียวมันก็จะวิ่งสแกนหาช่องนะครับ เราแค่เราเปิดลำไว้ ตอนนี้ผมสแกนไว้ให้แล้วนะครับ มันก็จะเห็นเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยน band นะตัวนี้เป็นการเปลี่ยน Channel นะครับ Channel มี 8 Channel นะ band มันก็จะวนสลับไป A B A B E F R พวกนี้นะครับ ก็เปลี่ยนดูได้ครับ แต่จริงๆไม่จำเป็นนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็นนวลเพราะเรากด search ปุ๊บเนี่ยมันวิ่งหาเองครับ แค่เปิดลำทิ้งไว้นะฮะ ปุ่ม power นะไม่ใช่ปุ่ม power โทษที ปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นไฟแสดงว่ามัน on นะครับ แล้วก็ช่องเสียบสาย AV สาย AV มีให้ในกล่องนะครับ แล้วก็สายอากาศแนะนำก่อนบินก็คือใส่สายอากาศก่อนนะครับ แล้วก็อันหนึงตั้งอันหนึงนอนนะ มันจะรับได้ทั้งสองแนวนะครับ ขณะบิน โอเค เดี๋ยวผมวางให้ดู ผมเปิดลำนะครับ เปิดลำแล้วก็เสียบแบตเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ไว้ก่อนละกัน ผมกดค้างนะครับ นี่ผมกดค้าง ภาพมานะครับ แต่ว่าลำยังไม่ได้เปิดนะครับ ผมเสียบแบตลำ เสียบแล้วครับ ภาพมาแล้วครับ เห็นไหมฮะ โอเค เดี๋ยวผมเอา นี่นะ ผมเอามืออังเห็นไหมฮะ ก็ภาพมานะครับ ลองเอียงลำ นะครับ เดี๋ยวผมขยับปิดหน้ากล้องเพื่อให้เห็นตรงสื่อชัดๆนะครับ โอเค ก็จะมีนะครับ ไล่ตั้งแต่บนนี่คือ flight mode นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดู นะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้คือ RSSI นะครับ ความแรงของสัญญาณนะฮะ แรงสุดก็อยู่ประมาณ 99 แล้วมันก็จะลดลงเรื่อยๆ ลำห่าง เราไปเรื่อยๆก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ สัก 30 เนี่ยต้องระวังแล้วครับ มันจะหลุดนะฮะ อย่าให้ต่ำกว่านี้นะครับ อันนี้คือคันเร่งนะครับ ถ้าผมยกคันเร่ง ตัวนี้มันก็จะขึ้นนะฮะ ตัวนี้คือ เวลาขณะบินนะครับ เริ่มตั้งแต่ arm มันจะเริ่มนับนะครับ ตัวนี้คือช่องนะครับ ตัวนี้ ก็มี band มีช่องแล้วก็มีกำลังส่งนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นกระแสครับ ข้างบนเป็นโวลต์เราดูที่โวลต์เป็นหลัก บินอย่าให้ต่ำกว่า14 นะครับ 14 ปุ๊บรีบเอาลงนะฮะ ต่ำกว่านั้นเดี๋ยวแบตมันจะพัง แล้วก็ตรงกลางเป็นเส้นระนาบนะครับ ถ้าผมขยับเนี่ยเอียงลำมันก็จะขยับให้เห็นเหมือนกับพื้นโลกอะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสกันที่ไอตัว กำลังส่งนะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ เราจะเข้าเมนูการเปลี่ยนนะครับ หรือเรา disarm อยู่นะครับ ให้มั่นใจว่า disarm A อยู่บนนะครับ ยกคันเร่งขึ้นไป 50% แล้วทำอย่างนี้ 2 มือครับ นี่ไปทางนี้ ทางนี้ขึ้นบนนะครับ ปุ๊บนะในจอมันจะเข้าเมนู เราเลือกอันที่2 feature ปัด ขวาเข้าไป ลงมา VTX ปัดขวาเข้าไปเห็นไหมครับ เนี่ยเราสามารถเปลี่ยน band เปลี่ยน channel ได้นะครับ แต่ที่เราเปลี่ยนบ่อยๆ ส่วนใหญ่จะเป็นกำลังส่งนะครับ power ตอนนี้ผมตั้งไว้ 200 นะครับ ก็ เนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็น 600 แล้วก็ 1.2 วัตต์ 1,200 มิลลิวัตต์นะครับ ต่ำกว่านั้นก็ได้ที่ 25 นะครับ ผม default ไว้ให้ 200 นะครับ จะเปลี่ยนเป็นตัวไหนก็ตามชอบแล้วกัน แนะนำว่าไม่ควรเกิน 600 ถ้าบินแบบทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าบิน long range บินไกลจริงๆ ก็ 1.2 วัตต์ได้ครับ แต่เสียบแบตปุ๊บขึ้นบินทันทีนะครับ อย่าทิ้งไว้นาน เพราะว่าลำมันจะร้อนจัด เนื่องจากกำลังส่งมันสูงนะครับ ผม default ไว้ให้ที่ 200 มิลลิวัตต์นะครับ เปลี่ยนเสร็จอย่าลืมมาที่เมนูเซตนะครับแล้วปัดเข้าไปแล้วก็ confirm yes นะครับ แล้วก็ออก ออกแล้วก็มา save reboot นะครับ นี่ save ด้วย save จะ save เฉยๆก็ได้ หรือจะ save reboot เลยก็ได้ ถ้า save reboot มันก็จะ reboot ลำเลย นี่ก็มาแล้วครับ ผมเปิดหน้ากล้องนะครับนี่ก็จะเห็นภาพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลำสมบูรณ์พร้อมส่งขอบคุณครับ วิธีปิด ก็นี่นะครับ กดปุ่มนี้ค้างนะครับ ค้างแป๊บหนึ่ง ภาพบนจอมันก็จะดับไปแล้วก็ค่อยปล่อย นะครับ แล้วเราก็มาถอดแบตลำ นิดหนึ่งถ่ายคนเดียวครับทุกที ก็ถอดแบตลำนะครับ แล้วก็ค่อยปิดรีโมทนะครับ ก็เป็นสมบูรณ์ครับผม ขอบคุณครับ